สวัสดีและสวัสดีสายสีไฮโลไฮเทคเล่นยังไงให้ได้ตังยิ่งกว่าปุ้นวันนี้จะมารีวิวน้ำยาแทงสีนะครับนี่ครับน้ำยาแทงสีครับยาแทงสีนะครับครับน้ำยาแทงสีนะครับจะมารีวิวให้ดูครับนี่นะครับก่อนเจะไปก็เขย่าเขย่าก่อนนะครับน้ำยาแทงสีครับเอาลงลงนิดเดียวนะครับไปลงเยอะเออลงไมาแล้วครับ แองนะครับ,มอ,รบมองไม่ค่อยเห็นมองไม่เห็นเลยนะครับมองแทบไม่เห็นเลยพอลงเสร็จมองไม่เห็นนะครับไม่ไปนะครับดินดินออกนะครับไม่ไปเอาสีนะครับน้ำยาน้ำยาตัวนี้คุณคุณสมบัติดียังไงนะครับเวลาเวลาเราไปเขย่าแล้วอยากก็สีแล้วเหยียบสีไว้ก็ดีครับ ถ้าสมมติเราไปแทงเราเป็นเจ้าเอาไปเหยียบสีได้ดีนะครับนี่ครับรองเขย่าสีนะครับนี่ไงก็มีสีนะครับเขาต้นสีสามเยวเคก็ไปนะครับเคเราก็ไปหมดนะครับน้ํายาแทงสีนะครับเราเอาไปแทงก็ดีนะครับเขย่าก็ได้แทงก็ดีเขย่าก็ดีเหมือนกันนะครับเราไปแทงเราไปแอบเราไปแอบทาจานไหมครับประมาณได้แห้งก็ประมาณสามวิสามสี่วิก็แห้งนะครับเต็มที่ห้าวิไม่เกินนะครับน้ํายาเราตัวใหม่ล่าสุด ตัวนี้ดีมากเลยนะครับน้ำยาแทงสีนะครับตัวน,นี้โคตรดีเลยนะครับน้ำยาแทงสีนะครับสนใจก็ติดต่อมาสายสีไฮโ o รไฮดิกเื่อโทร0949464888 id line 0949464888นะครับอ่ะกล้องเขยา่าดีอ่าอจะจาไม่เขยาสีหรงกไหมครับเขย่าไงก็ไม่ไปครับไม่ไปนะครับลองให้ผิดฟ้าเดียวลองเขย่าเลยอ่ะลองเอาใส่ตัวนี้ทีนี้ ลองใส่สามลูปเลเทก็ไปหมดนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อมานะครับสวัสดีครับ